เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร พรรคประชาชนจากพี่น้องชาวบางขุนเทียนบางบอนครับ ท่านประธานครับ ผมขอใช้โอกาสในวันแรกของการเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในการที่จะทวงถามเรื่องของวิกฤต การแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ เนื่องจากว่าในช่วงปิดสมัยประชุมนั้น ผมได้ลงพื้นที่ไปในหลายๆจังหวัด ยกตัวอย่างเช่นนครศรีธรรมราช สมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการรวมถึงจังหวัดสงขลาที่กำลังมีการแพร่ระบาดอย่างหนัก ซึ่งสวนทางกับ สถานการณ์ใน เรื่องของการสื่อสารในเรื่องของทางสื่อมวลชนที่สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนว่าสถานการณ์นั้นดีขึ้นแล้ว และผมก็ได้ไปพบวิกฤตหนักๆก็คือว่า มีหน่วยงานเจ้าหน้าที่รัฐ และเอกชน จับมือกันในหลายๆจังหวัดไปแถลงข่าวบอกว่าไม่พบไม่เจอไม่เห็นสถานการณ์ดีขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไปซ้ำเติมพี่น้องประชาชน และที่ผมต้องยก ลุกขึ้นมาเพื่อถามนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ก็เพราะว่ามันคาบเกี่ยวหลายกระทรวง มันมีเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันหลายกระทรวงมากๆวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ยังไม่ขยับแม้แต่น้อยกระทรวงมหาดไทยวันนี้ในส่วนของการประกาศเขตภัยพิบัติ มีการประกาศมาในกรุงเทพมหานครที่เดียว ทั้งๆที่สมุทรปราการทั้งๆที่สมุทรสาครทั้งๆที่สมุทรสงครามตอนนี้วิกฤตอย่างหนักก็ยังคงรอคอยอยู่ว่าแล้วสถานการณ์อย่างนี้ทำไมกรุงเทพมหานครได้ประกาศเขตภัยพิบัติแล้วจังหวัดอื่นๆอีกสิบเก้าจังหวัดเกษตรกรรอคอยความช่วยเหลือแต่ด้วยระบบมันต่างกันกรุงเทพมหานครประกาศโดยท่านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่ต่างจังหวัดนั้นต้องประกาศโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านประธานเห็นไหมครับว่าเรื่องปลาหมอคางดำเรื่องเดียวมันคาบเกี่ยวหลายกระทรวงผมจึงต้องถามท่านนายกรัฐมนตรีว่าสรุปแล้วเอายังไงกันแน่ เพราะเรื่องนี้ท่านมีการหยิบยกขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติ และตั้งแต่วันที่หยิบยกจนมาถึงวันนี้ไม่มีความคืบหน้าใดๆ และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับผมตั้งใจจะใช้วันแรกของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรถามไปถึงผู้นำสูงสุดในรัฐบาลนั่นคือนายกรัฐมนตรีแต่ก่อนเข้าประชุมวันนี้ ได้ติดตามข่าวท่านประธาน ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า อยากจะมาตอบกระทู้ แต่กำลังหาความเหมาะสม และเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่เหมาะสม ผมอยากจะถามว่าเป็นคนประเภทไหนกันที่ต้องบอกว่าวันทำงานวันแรกนั้นไม่เหมาะสมแก่การทำงาน นี่คือสิ่งที่ต้องถามท่านประธานแล้วมันจะเอายังไงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรอคอยอยู่เบื้องหน้า แล้วผู้แทนประชาชนวันนี้ต้องการใช้กลไกของสภาผู้แทนราษฎรในการทำหน้าที่ในการถามท่านก็มาตอบเรื่องง่ายๆแค่นี้เองและไปจัดคิวให้มันชนกันแล้วก็บอกว่าฉันไม่ว่าง นี่คือภารกิจหน้าที่หรือไม่ ท่านประธานครับแล้วอย่าบอกนะ ว่าเตรียมการล่วงหน้าเตรียมมาแล้วหลายวันเตรียมมาแล้วหลายเดือนเราเนี่ยก็เตรียมการเหมือนกันสื่อสารไปแล้วถึงฝ่ายรัฐบาลว่าวันแรกจะถามยังไงจะถามเรื่องอะไรจะถามแบบไหน
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
แล้วพอมาแบบนี้มันจะบริหารต่อไปได้ไงท่านประธาน
ท่านประธานครับ
นี่วันแรกของการประชุมยังเดือดร้อนกันขนาดนี้วันแรกของการประชุมยังไม่พร้อม
ท่านประธานครับ
มีผู้ประท้วงครับ เชิญครับ เชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงรายเขตห้าพรรคเพื่อไทยครับ การกระทู้ถามนี่ถามเพื่อจะให้เสนอปัญหาพี่น้องประชาชนให้นายกรัฐมนตรีตอบ แต่วันนี้นี่
ใช่ครับ
ได้ใส่อารมณ์และพูดถือว่าคนประเภทไหนเนี่ยไม่เหมาะสมนะครับ อย่างนี้ผมถือว่าท่านต้องถอนคำพูดครับ ผมไม่เห็นด้วยครับ ถ้าจะมา ด่านายก ลอยๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้ามีปัญหามีข้อ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ ก็ สภาผู้แทนราษฎร ยินดีต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนพัฒนาศาสตร์วิทยาคลองยางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ให้ท่านณัฐชาใจเย็นสักนิดก่อนนะฮะ ก็ ท่านผู้ประท้วงครับเมื่อสักครู่นี้ท่านณัฐชาเนี่ยเป็นผู้ตั้งกระทู้ถามสดนะครับแล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มอบหมายให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านได้มอบหมายท่านรัฐมนตรีช่วยแต่เนื่องจากว่าทางท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยได้ติดภารกิจ ก็เลยไม่สามารถที่จะมาตอบกระทู้ได้นั้นตามข้อบังคับเนี่ยท่านผู้ตั้งกระทู้ก็สามารถที่จะอภิปรายได้สั้นๆครับซึ่งท่านณัฐชาก็กำลังอธิบายถึงกระทู้ที่ท่านเตรียมมาเพื่อที่จะถามนายกรัฐมนตรีว่าท่านเตรียมมาว่าอย่างไรบ้างเพื่อที่จะถามกับทางรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ต้องฝากท่านณัฐชานิดนึงครับเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีไม่มาตอบแล้วอ่ะก็
ครับ
ใช้ถ้อยความที่สุภาพนะครับเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแต่ว่าก็ใช้ถ้อยคำที่สุภาพในสภานะครับ
ครับ ครับครับท่านประธานครับขอบคุณท่านประธานมากนะครับและสิ่งที่ผมกำลังดำเนินการอยู่นี้ พี่น้องประชาชนเขาตายรายวันท่านประธาน ความเป็นความตายอยู่กับเขาลงทุนไป ไม่ได้รับค่าตอบแทนเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งเล่าเนี่ย มันจะอยู่ต่อได้ยังไงท่านประธานเราเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาพูดต้องขอขอบคุณท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ทราบว่าข้อไหนแต่ท่านได้ยืนยันครับว่าการถามกระทู้นี่คือต้องมาถามและนี่ผมก็กำลังถามอยู่ถามว่าไปไหน อยู่กันตั้งหลายคนท่านประธาน มอบแล้วมอบอีกมอบแล้วแล้วกระทรวงทรัพย์ก็ได้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ผมเตรียมมาถามมาตราเก้าสิบเจ็ดพรบส่งเสริมสิ่งแวดล้อมเอายังไงพี่น้องประชาชนเขารวมตัวกันเองท่านประธานทราบไหมครับเขารวมตัวกันเองไม่หนำซ้ำไปฟ้องศาลเงินวางศาลต้องเรียอะไรกันเองท่านประธานยังกับไม่มีหน่วยงานแห่งของรัฐไปช่วยเหลือ ผมจะยกตัวอย่างว่าในเคสเรือน้ำตาลล่ม ที่กระทรวงทรัพย์ไปเป็นตัวแทนในการฟ้องเอกชนเนี่ยทำแบบนั้นได้อย่างได้หรือไม่ ผมก็อยากจะสอบถามวันนี้มันคาบเกี่ยวหลายกระทรวงก็ต้องถามท่านนายกรัฐมนตรี นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารว่าเพราะเหตุใดในวันแรกถึงจะต้องลุกขึ้นถามในวันนี้เนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาไปรับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและที่เศร้าที่สุดท่านประธาน เขารวมตัวกันเองพันกว่าคนไปร้องศาลศาลแพ่งร้องศาลไม่พอต้องมีเงินวางศาลเงินไม่พอต้องเรียอะไรกันท่านประธานรู้ไหมเขาทอดผ้าป่าเพื่อช่วยเหลือกันเองเขาทำอย่างกับประเทศนี้ไม่มีหน่วยงานของรัฐประเทศนี้ไม่มีกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมประเทศนี้ไม่มีผู้บริหารอยู่เลยหรืออย่างไร ผมอยากจะตั้งคำถามแบบนี้ครับท่านประธานและท่านประธานคิดดูว่าคำถามของผมเรื่องของผมความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนวันนี้วันทำงานวันแรกท่านประธานมันซ้ำเติมไปอีกที่มีข่าวออกมาบอกว่าเวลาในการซักถามท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้มันเป็นช่วงเวลาไม่เหมาะสม มันเจ็บช้ำตรงนี้ท่านประธาน มันไม่เหมาะสมยังไงในเมื่อวันนี้เป็นวันทำงานวันแรก แต่เขาบอกว่าเวลาทำงานมันไม่เหมาะสม ท่านประธานให้ผมรู้สึกยังไง ผมคิดว่าท่านประธานรู้สึกไม่ต่างจากผมท่านประธานก็เป็นผู้แทนราษฎรชาวจังหวัดอ่างทองเหมือนกันก็มีปัญหาพี่น้องประชาชนจะมาสะท้อนในสภาแห่งนี้เหมือนกันแต่ในเมื่อสภามันสะท้อนไม่ได้อะผมต้องพูดกับกำแพงอะและมันก็สะท้อนกลับมาถึงผมอะเรื่องมันเท่าเดิมเลยและผมจะกลับบ้านไปบอกพี่น้องประชาชนยังไง
ครับพอสมควรครับ เข้าใจครับ
ท่านประธานช่วยแนะนำหน่อยในฐานะผู้แทนหลายสมัย
ครับผม ครับ
ผมจะกลับไปบอกที่บ้านยังไงวันนี้
พอสมควรครับท่านณัฐชาครับ
ท่านประธานแนะนำผมสักนิดหนึ่ง
ก็ตามข้อบังคับท่านก็ยื่นเข้ามาใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ
และสัปดาห์หน้าผมจะไปกินโควต้าของเพื่อนท่านอื่นหรือไม่
ก็ตามข้อบังคับสามารถที่จะทำได้ครับท่านก็ยื่นเข้ามาครับ
ก็เอาเป็นว่าท่านประธานแนะนำผมอย่างนี้นะครับ
ครับ
ผมจะได้กลับไปบอกพี่น้องประชาชนว่าตามคำแนะนำของท่านภราดร
ครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านณัฐชาครับท่านมนตรีครับเชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับในฐานะตัวแทนของรัฐบาล นะครับก็เห็นใจท่านณัฐชานะครับนี่ไปรับปัญหาของพี่น้องประชาชนมาแต่ผมขอเรียนด้วยความเคารพให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกรัฐมนตรีครับประเด็นแรกเลยนะครับวันนี้วันที่สิบสองธันวาเนี่ยในเบื้องต้นเราไม่มีกำหนดที่จะประชุมสภากันนะครับ เพิ่งจะมาเปลี่ยนว่ามีการประชุมในวันแรกวันนี้เราแพลนเดิมเนี่ยทุกคนก็ทราบว่าเป็นสัปดาห์หน้าในการประชุมวันแรกท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการนัดหมายในเรื่องของการ แถลงผลงานครบรอบ เก้าสิบ วันมาอย่าง ยาวนานแล้วนะครับก็เตรียมการที่จะแถลงนโยบายแถลงผลงานนะครับก็เป็นข้อเท็จจริงที่ทุกท่านทราบข้อที่สองก็คือในเรื่องของการกระทู้ถามเนี่ยนะครับก็ผมเคยพูดในที่ประชุมสภาหลายครั้งนะครับกรุณาตั้งคำถามเนี่ยเป็นสิทธิ์ของสมาชิกอยู่แล้วแต่ควรจะถามไปยัง ทางบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเป็นเป็นการดีที่สุดนะครับท่านณัฐชาถามเรื่องของปลาหมอคางดำท่านทุกท่านก็ยิงคำถามไปที่นายกรัฐมนตรีเพื่อให้ท่านนายกเนี่ยกระจายงานต่อคือเป็นการส่งมอบให้กับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาตอบนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีมาตอบทุกเรื่องรวมถึงเรื่องปลาหมอคางดำซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้ลงในรายละเอียดเองนะครับก็เป็นเรื่องที่ท่านมอบให้ทางรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรซึ่งประจวบกับเวลาที่หลายท่านติดภารกิจครับอย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับไม่มีนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไม่ให้ความสำคัญท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ำเสมอว่าอยากที่จะเข้ามาสภาแล้วก็มาตอบแต่วันนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นจังหวะเวลาที่ไม่เหมาะสมเพราะว่ามีนัดหมายซ้อนนั่นก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะไม่มีการประชุมนะครับก็เลยไปทำเรื่องของการแถลงผลงานครบเก้าสิบวันไว้ก่อนนะครับก็เรียนด้วยความเคารพนะครับก็อย่างไรก็ตามปัญหาของท่านนะครับผมเองในฐานะตัวแทนของรัฐบาลเนี่ยนะครับก็จะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการส่งมอบประเด็นข้อห่วงใยของท่านเนี่ยให้กับทางรัฐมนตรีเกษตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะหาคำตอบกลับมาให้ท่านในช่องทางใดๆก็ตามที่มีความเหมาะสมนะครับขอบพระคุณครับ